ในช่อง Puky Thai in germany นะคะ สำหรับภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือสนามน้ำแข็งที่ลุกฟิกฮาเฟน ประเทศเยอรมนี ซึ่ง สถานที่ตรงนี้คือเปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว เป็นสถานที่ที่เอ่อสร้างพวกนักกีฬาเนาะที่ รุ่นต่อรุ่นนะคะ แล้วก็วันนี้ พื้นน้ำแข็งแห่งเนี้ยกำลังเป็นที่ฝึกซ้อมของลูกชายวัยเก้าขวบ คือพ่ออยากจะสอนลูก โดยมีคุณพ่อเนี่ย อย่างที่บอกนะ กีฬาที่เขาชอบก็คือไอซ์ฮอกกี้ นะคะ และพ่อเขาเนี่ยก็อยากจะ สอนลูก อันนี้เป็นหนึ่งอย่างเลยที่เราคิดว่าดี ไม่ต้องไปจ้างโค้ชมาสอน สอนกันเองพื้นฐาน ซึ่งในประเทศเยอรมันเนี่ย กีฬาบนน้ำแข็งเนี่ย อย่างไอซ์ฮอกกี้เนี่ย หรือสเก็ตน้ำแข็งเนี่ย อย่ามาถามว่าแม่ไหวไหมแม่ไม่ไหวนะ คือเป็นกีฬาประจำฤดูหนาวที่คน เยอรมันเนี่ยนิยมมากๆเลย สนามแบบนี้คือมีอยู่แทบทุกเมือง แต่อันเนี้ยที่เรามาเนี่ยคือเป็นครั้งแรกที่เรามาแล้วมันเป็นสนามเปิด มันไม่ได้อยู่ข้างใน นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ครอบครัว และก็เด็กๆเนี่ยเขาจะ ชอบมาก คือเขาเริ่มเล่นตั้งแต่ไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราก็เห็นเขาเดินเก่งกว่าเราอีกนะคะ และสำหรับประเทศไทยเราเนาะ อย่างบ้านเราเนี่ยมองเป็นกีฬาเนี่ย หรือกิจกรรมสันทนาการในห้างสรรพสินค้ามันก็มีเนาะ มีความนิยม มันก็ยังจำกัดอยู่ เราเคยเนาะ สมัยตอนนู้นมันก็มีในห้างนะ ลานไอซ์สเก็ตนะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในวงแคบๆ แล้วก็เราก็ต้องจ่ายเงินแพง ในการที่จะ หาลานไอซ์ ที่ประเทศของเรานะ แต่ว่าเสน่ห์ของมันก็คือ ก็คือไม่ต่างกันแหละ เราก็จะได้เล่นลานสเก็ตน้ำแข็งก็คือความเร็วท้าทายแล้วก็ ความเท่ ที่เด็กๆหลายคนใฝ่ฝัน เราเองก็ไม่ใฝ่ฝันนะ แต่เราชอบ ชอบดู สำหรับสามีเราเนาะ อย่างที่บอกเนี่ย เขาเล่นไอซ์ฮอกกี้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ซึ่งชุดเขาเนี่ยมีเยอะมาก แล้วเขาเขาก็รู้สึกแบบโอ้ฉันอยากจะถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับลูก ซึ่งสำหรับเขานั้นนี่ไม่ใช่การเล่นแค่เล่นสนุกเนาะ แต่มันคือการส่งต่อ ดี เอ็น เอ โอ้โห ป๊าดคุณพระ ของนักกีฬา ที่เขาอยากจะสอนลูกเขา สำหรับลูกชาย เก้า ขวบก็อุ้ย อย่างที่บอกสะบักสะบอมนะ ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยรู้ซึ้งถึงความลำบากคือความมีวินัยและความอดทน ที่กีฬาชนิดเนี้ยที่มันจะต้องเล่นนี่คือ ไม่อยากจะพูดเยอะเนาะ แล้วเขาก็อยากจะส่งต่อสิ่งนี้ให้ลูกเขาให้ ลูกเขาได้รู้สึกเหมือนที่เขาเคย ภูมิใจเคยได้เล่น ซึ่งการที่ลูกเห็นพ่อเป็นต้นฉบับต้นแบบเนี่ย ทำให้เด็กเนี่ยมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษเนาะเขาไม่ได้แค่อยากเล่นเก่งแต่เขาอยากให้พ่อภูมิใจ อยากให้พ่อเห็นว่าเขาเก่งโอ้ยเห็นล้มไป สิบรอบแหละ หลายรอบ เราเลยไม่เล่นไง เพราะว่าเราเล่นแล้วเราก็เหมือนกับ เด็กเริ่มเริ่มฝึกใหม่เราก็ กลัวล้มไปแล้วก็มันก็กลับมาคืนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่ากระดูกเรากับกระดูกเด็กเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง เนาะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่แบบ มันก็รู้สึกดีนะเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ก็จะเป็นวันครอบครัว แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษสุดๆเลยนะเพราะ คุณพ่ออดีตนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ ลงสนามเป็นโค้ชสอนลูกชายด้วยตัวเอง อยากให้ลูกลูกเนี่ยได้เรียนรู้ และเราก็อยากจะบอกว่าสำหรับคุณแม่ ที่ไทยเนาะที่กำลังลังเลว่าน้องสรุป ให้แบบไหนดีสำหรับคุณแม่เนาะ จะให้ลูกเรียนดีหรือไม่ดีเนาะเดี๋ยวเราลองมาดู ข้อดีข้อเสียสำหรับกีฬาชนิดนี้นะคะ ข้อดีก็คือมันจะสร้างความ แข็งแกร่ง คือมันได้กล้ามเนื้อทุกส่วนแล้วก็เป็นการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม เรายังทรงตัวไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันเวลาล้มเนี่ยก็ต้องลุกเองเขาไม่ช่วยพ่อเขาก็จะยืนดู ซึ่งกีฬาชนิดล้มแม่งล้มบ่อยมาก ล้ม ล้มตลอดแต่ว่าเด็กก็จะเรียนรู้ว่าการล้มไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การลุกขึ้นยืนมาสู้ใหม่เนี่ยคือผู้ชนะ ก็ให้มันล้มไปให้มันเจ็บ เนาะแล้วก็ความมั่นใจ เมื่อคุมความเร็วบนใบมีดได้เนี่ยโอ้ เสียว เด็กก็จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงคือแม่เนี่ยอยู่สิบสองปีแล้วสอนก็ไม่ได้เรื่องไม่ไหวนะ สำหรับข้อเสียอย่างที่บอกค่าใช้จ่ายอย่างที่เล่า อย่างชุดแต่ละชุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะและอุปกรณ์โอ้โหราคา โคตรแพงเพราะเป็นอุปกรณ์ที่ เอ่อนิรภัยเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าเราดีเราก็ได้มรดกของ พ่อเขาไงไม่ต้องซื้อเยอะไอ้ไม่ซื้อเยอะนี่ก็หมดไปเยอะนะ แล้วก็ ข้อเสียก็คือความหนาวนะ อย่างเราเนี่ยแม่คนไทยเนี่ย คือมันก็ทรมานนะคะ ก็จะชา ต้องไปยืนเชียร์ลูก ยืนลุ้นลูกนะคะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างก็คือความเสี่ยง มันก็เวลาเขาแข่งกันเห็นไหม มันเร็วมาก แล้วมันก็ปะทะกันบ่อย มันก็ต้องระวังเรื่องของการบาดเจ็บเนาะ สำหรับการเลี้ยงลูกในต่างแดนอย่างที่บอกนะก็มันจะสอนให้เรารู้ว่าประสบการณ์เนี่ย สำคัญกว่าสิ่งของ เพราะว่าการพาลูกมาที่สนามน้ำแข็ง ซึ่งมันมีอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยเป็นสนาม เก่าแก่มาก มันสอนให้เขารู้จักรากเหง้าของพ่อ อุ้ยรากเหง้า ไม่ได้ไปคุยกับรากมะม่วงนะ คือรากเหง้า ของพ่อ และความอดทนของแม่ คือแม่ก็ต้องไปยืนหนาว ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้เล่น นะคะ สำหรับสาวไทยที่กำลังลังเลว่าถ้าลูกสนใจก็ให้ลูกลองไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือที่ยุโรปนะคะ แต่ที่ไทยมันก็จะมีตามห้างเนาะ กีฬานี้จะเปลี่ยนลูกชายตัวน้อยให้กลายเป็นลูกชายผู้ที่เข้มแข็ง อู้ ใครมีลูกชายวัยกำลังซน ลองพาน้องไปลองไถไอซ์ดูนะ เขาจะชอบเพราะว่ามันจะเหมือนแบบ โอ้โห สไลด์ดีมากเลย แต่ว่าต้องเจ็บตอนแรก แล้วเราก็จะเห็นรอยยิ้มที่มาพร้อมความภูมิใจ เหมือนบ้านนี้ภูมิใจด้วยลูกก็เจ็บ ก็ตามนั้นแหละ มันต้องอดทน นะคะ แล้วใครที่เอ่อ บ้านไหนที่ลูกชายสายลุยบ้างคะ เขาชอบเล่นกีฬาชนิดไหน คือชอบกีฬาแนวไหนกันบ้าง มาแชร์กันนะ เพื่อกระตุ้นความ เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยได้มาลองดูกันว่าชอบไหม หรือว่าลูกชายชอบแบบไหนก็มาลงคอมเมนต์นะ เพื่อให้คนอื่นได้มาลอง ว่าจะให้ลูก เล่นแบบไหนดี กีฬาทุกประเภทดีทุกอย่าง แต่กีฬาอันเนี้ยมันก็อาจจะหวาดเสียว แต่ว่า พ่อ เขาก็อยากจะส่งมอบ ดี เอ็น เอ ให้ลูกนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ ว่าลูกคุณชอบกีฬาประเภทไหน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าก็เราจะมีบรรยากาศท้ายคลิป มาให้ได้รับชมนะ บ๊ายบายค่ะ